สวัสดีครับผม สวัสดี FC พ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ วันนี้เฮามาตามแนวทางรัฐบาลไทยของแม่พรด้วยกันเด้อเพื่อนเด้อ แม่พร 16 งวดติดพี่น้อง 16 งวดติดแล้วครับ เนาะ งวดที่ผ่านมา พี่น้องนี่ 574 แล้วก็ 409 574 409 ออกหมดทั้งบนทั้งล่างเนาะ เพิ่นมาจับคู่ให้เน้นๆ กับ 94 49 74 47 แต่ว่าเลขสามตัวคันมันแยก ผู้ใดติดตามคุณแม่เพิ่นแตกทั้งบนทั้งล่างครับ งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแม่พรครับผม เนาะ 15 16 งวดติดแล้ว เอา โทรมาพี่น้อง มื้อนึงตึงเถือดเนาะ หลายมื้อแล้ว สองมื้อสามมื้อมานี่ โทรมา ก็บ่รู้ว่ามีช็อตเด็ดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ่ซะดีเนาะ เอา รอติดตามรับชมรับฟังนำกันพี่น้อง ว่าจะเป็นตัวใด คุณแม่เพิ่นจะฝันดีบ่ จังฟ้าวติดต่อทีมงานเข้ามาเนาะ รอรับชมไปพร้อมกันครับ
ก็พอดีแม่จะให้เลขอะไรอะ เลขสองตัวแม่ยังไม่ได้ให้อะ
อ๋อ เห็นโทรมาแม่ยังไม่มีเวลารับสายแล้วแม่เนาะ เดี๋ยวแอดมินโทรมา
เอาให้นะ เขียนนะ แม่เขียนไว้แล้วเด้อ
ฮะ เอาเป็นไงแม่ รัฐบาลไทยงวดนี้ แม่ให้มาตัวไหนแล้ว จำได้ไหม
แม่ให้ แม่ให้ไปตัวไหน เดี๋ยวแม่ดูก่อน
เพราะว่างวดที่ผ่านมาให้ทั้งบนทั้งล่าง
จ้า อันนี้แม่ก็จะให้ทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ
โอ้ งวดนี้ก็จะให้ทั้งบนทั้งล่างอีก
ใช่ ใช่ ใช่
17 งวดใช่ไหมแม่
จ้า
งวดนี้เป็นงวดที่ 17 ไหม
จ้า จ้า จ้า
โอ้
เด้อ แม่จะให้เลขสอง ให้เลขสองตัว
แม่ฝันบอกหรือว่าไงแม่
อันนี้เลขของหลานน้อย เลขของหลานน้อยด้วย แล้วก็แม่ก็ฝันด้วย
เอ้า ฝันว่ายังไงแม่ ฝัน เล่าความฝันให้ FC หน่อย
แม่ฝันว่าแม่ไปเที่ยว เพื่อนๆ เขาพาไปเที่ยว แล้วเขาก็พาขึ้นรถบัสไปเที่ยวแถวนู่นแหละ ไอ้แถวทะเลอ่ะ
โอ้ ไปเที่ยวทะเล
แต่ทีนี้ไปพอไปถึงบนบ่อนจอดรถ
ที่ไปถึงที่จอด
ไปเก็บได้เงินเขา
โอ้
ไปเก็บเงินเขาได้729 บาท
โอ้เก็บตังค์หล่นได้
จ้าได้ แล้วทีนี้แม่น่ะ เอาไปให้เขาคืน
ที่เฮียอะไร ฮะ
แม่เอาไปให้เขาคืน แต่ว่าเขาบอกว่า ผู้เมียน่ะ บอกว่า ให้แกไปเถอะ
โอ้
727 บาท
เอาไม่ แม่ละแม่ไปเที่ยว ไปเก็บตังค์ได้
จ้า จ้า
เก็บตังค์หล่น729 บาท
จ้าแต่ทีนี้ผู้เมียน่ะ บอกว่า ให้แกไปเถอะ727 บาท
เอา
เออแต่ว่าผู้ผัวน่ะ ให้แกหมดเลย729 บาท
โอ้อันผัวกับเมียเถียงกันว่าให้คืนเพิ่นหมดโลดเตี้ย
จ้าจ้า
เจ็ด
อันนี้แยกซื้อเด้อมหาเฮงเด้อแยก
เออ
แยกสองแยก27 29เด้อ
โอ้
ค่ะ
เอาคนหนึ่งให้คืน729 บาทเต็ม อีกคนหนึ่งให้727 บาท
จ้าจ้า
โอ้727 729อย่างนี้บอกแม่
จ้าจ้า
โอ้727
ทีนี้มันก็ไปตรงมันไปกงก็เลขหลานน้อยอ่ะ
หลานน้อยทำแกบอกบ่แม่หรือว่ายังไง
มันไปจับฉลากได้727 บาท
โอ้
ลองดูเด้อมหาเฮงเด้องวดก่อนแกจับฉลากได้684
โอ้ อะไรแม่
ชุดก่อนน่ะแกไปจับฉลากได้684 เอองวดนี้แกจับได้72 727
อ๋อ
มัน
งวด
ก็ของแม่อะ
งวดที่ผ่านมาแกจับสลากได้684
จ้า
โอ้ ถ้าเป็น984นี่มันสามตัวสลับเลยนะแม่
ไม่ได้แกเราแม่ไม่ได้คิดพิจารณาดูว่า
เออ6กับ9เนาะ
6กับ 9น่ะ มันตัวเดียวกันอยู่แล้ว
โอ้ ไม่เหมือนสามตัวแตกเลยนะหลานเราให้นะ
โอ้ยก็แม่โทรหามหาเฮง
โอ้เออใช่
แม่โทรหา
ใช่ใช่แม่โทรหาอยู่ แต่แอดมินไม่รับเนาะ
ทีนี้มีเลขสองตัวเด้อ
อ๋อ แต่ว่าหลาน
เลขล่างนะ
ฮะ
เลขล่างนะ อันนี้มีเลขสองตัว
อ่ะ
ล่าง ล่างเม็ดเดียวเด้อ
ครับ
64
โอ้ อันนี้ล่าง
จ้า อันนี้เน้นล่างเลย 6 6 4 4 6 ได้กลับกันด้วย บอกพี่บอกน้องด้วย
ล่าง 64
อันนี้เลขความฝันของแม่ก็ แม่ว่ายังไงมันที่จะมาเด็กอันนี้เนาะ คือ
ฮะ
มันก็ไม่แน่เนาะ มันอาจจะมาก็ได้เนาะ มหาเฮงเนาะลูกเนาะ
ฝันยัง เลขฝันบ่แม่ 64 หรือว่าไง
เลข อันนี้เลขคำนวณ
อ๋อ
แม่ลืมหาย
โอ้
ปกติแล้วมันมีสามหางนะ ไอ้เลขล่างอ่ะ มันมี 47 ก็ 64 46 นี่แหละ
โอ้ มี 47 ด้วย
จ้ะ ขอให้มันมานะงวดนี้นะ
อ๋อ เดี๋ยว สรุปแล้ว อันนี้แม่ให้เลข เลขฝัน
จ้า ให้เลขฝันแล้วก็ให้เลขคำนวณด้วย เลขคำนวณยังไม่ได้ให้เลขสองตัวน่ะ ไม่ต้องเอาเยอะดอก เอาแค่ 46 64 ก็ 47 นี่แหละ พอ
เน้นล่างเลย
จ้า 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 อันนี้เน้นล่างเลย
ล่างอย่างเดียว
แต่ 729 นี่คือเน้นบนนะ เน้นบนนะ จ้า จ้า จ้า
แม่พร แม่พร เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวประมวลก่อน 727 เนาะ เลขฝัน
จ้า จ้า จ้า
727 แล้วก็ 729
จ้า จ้า จ้า
แล้วก็ตัดเอานะแม่เนาะ
จ้า
แล้วก็เลขฝันล่างอย่างเดียว โอ้ เลขคำนวณล่างอย่างเดียว
จ้า
มี 74 กับ 64 ใช่ไหมแม่
จ้า จ้า จ้า
74 แล้วก็ 64 เน้นไปที่ 64 นะแม่เนาะ
จ้า จ้า
โอ้ เอา อันนี้เลขความฝันโค้งที่สองนะพี่น้องเด้อของแม่พร แต่ว่าหลานงวดที่ผ่านมาได้ 684 ว่าติแม่
จ้า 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 จ้า
โอ้ คันมันกลับเป็น 984
ถูกเต็มๆ ของมันเลยแล้ว
เนาะ
แม่ยังว่าอยู่
เนาะ
โอ้ย ตาย ตาย ตาย
แต่ว่าแกเสี่ยงงวดนี้ได้ 727 ใช่ไหมแม่
จ้า จ้า จ้า
อ้าว เลขหลานน้อยเพิ่นพี่น้องเนาะ ว่าหันสามตัวอยู่ดิ
จ้า
เอางวดนี้
ก็ให้เขาเสี่ยงดูว่ามันจะได้ตัวอะไร ก็เสี่ยงก็ได้ ก็ 2 ก็ 7 แล้วทีนี้ได้เลขล่าง ได้เลขล่างอ่ะ 78
เลขล่างแกเสี่ยงให้ได้ 78 เหรอ
นั่นแหละ
โอ้ แกจับให้ได้ 78 แต่ว่าบน 727
จ้ะ
เอาเขียนลงไว้พี่น้อง ล่างพร้อม
ลองดู ลองดู พี่น้องเอ้ย ลองดูของหลานหน่อยเด้อ
โอ้
บางงวดก่อนนั้น โอ้ย ไม่ได้จับเป็นเลข 9 ให้ ก็ให้ชื่อตรงๆ เลยเนาะ
โอ้ ตรงๆ เลยใช่ไหม
จ้า จ้า ยังไงก็ผันแปรให้หลานด้วยเด้อ มหาเฮงเด้อ ลูกเด้อ
โอ้ พี่น้องเนาะ
เสียดาย โอ้ย เสียดายมากๆ เลย
อ๋อ ครับผม ครับผม
งวดที่แล้วก็ไม่ได้เยอะดอกแม่นะ แม่ได้แค่ 100 เดียว
โอ้ 100 ก็เป็นหมื่นเลยนะแม่
ก็มีคนโอนเงินเข้าบัญชีของแม่ทางบ้านถูกกันเยอะเลย
โอ้ ดี ดีนำ ดีใจพร้อมเนาะแม่เนาะ
จ้า
พี่น้องเนาะ งวดนี้
ถ้าว่ายังไงให้เขาผ่านบัญชีของมหาเฮงเด้อลูกเด้อ
พี่น้องผู้ใดมีโชคมีหมานก็อย่าลืมคุณแม่เพิ่นเด้อครับผมเนาะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผมเนาะ
ค่ะ
โชคๆ หมานๆ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะลูก
เอาพี่น้องเนาะ นี่ก็คือเลขความฝันเนาะ กับเลขหลานน้อยเพิ่น ว่าหัน 684 เลขออก 894 พี่น้อง กลับหัว สามตัวแตกไปเลยนะ เนาะ เอา วันนี้ได้มาแล้วพี่น้องเนาะ ให้โชคให้หมานนำกันเนาะ เลขคำนวณเพิ่น 74 64 แต่คุณแม่เพิ่นเน้น 64 ครับผม เลขหลานน้อยให้ 78 เนาะ เอาเฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม สำหรับแม่พรงวดนี้